สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Channel Fanta zaa นะครับผมอยู่กับผมนะครับพี่ตราดคนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเริ่มบ้านเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาอยู่ในแอปกระเป๋าตังค์นะครับผม ซึ่ง ทุกคนบอกว่า มันเข้าไม่ได้ว่ะพี่ทำไงวะทำยังไงดีอะครับแอปเข้าไม่ได้แบบว่า ใส่รหัสผ่านไปแล้ว ใส่รหัสผ่านไปหมดแล้ว แต่คราวนี้พี่มันใส่ไม่ได้อะ มันบอกว่าไม่สามารถทำรายการได้ แล้วก็ขึ้น Error เป็น 999 นะฮะ แล้วทำไงดีอะพี่ ทำไงดีครับพี่ผมแบบเข้าไม่ได้อะอัปเดตแอปแล้วก็แล้วทำอะไรเสร็จแล้วก็แล้ว สรุปเข้าไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดเจอในกรณีแบบนี้นะครับ พี่แนะนำเห็น มุมล่างซ้ายไหมครับ ลืมพินตรงนี้เห็นไหม ลืมพินตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลย นะฮะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมคือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม หรือว่าบัตรประชาชนนั่นเอง โอเคครับผม เตรียมบัตรประชาชน1ใบ ถ่ายรูปนะครับผม เดี๋ยวอันข้อมูลอันไหนเป็นส่วนตัวพี่อนุญาตขอเบลอนะครับผม โอเค หลังจากที่เราปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปุ๊บ ถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ปะ <coughs> ถ่ายเสร็จแล้วครับผม เขาก็จะพาเราเด้งอีกหน้าหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ให้เราใส่คำนำหน้า ชื่อนาย ชื่อเรา ในบัตรประชาชนนะครับผม ชื่อเราแล้วก็ ชื่อ นามสกุลนะครับผม เสร็จแล้วก็มาใส่ชื่อตามบัตรประชาชนของเรานะครับผมเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อ แล้วก็มาที่นามสกุลภาษาอังกฤษวันเดือนปีเกิดครับผม แล้วก็พลิก นะครับผมพลิกบัตรประชาชนไปที่ ด้านหลังนะ เห็นป่ะครับภาษาอังกฤษด้านหลัง เห็นไหม ภาษาอังกฤษด้านหลังนะฮะ ก็ อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไปสแกนหน้านะฮะ แล้วก็เราก็จะสามารถเข้าได้นั่นเองนะครับผม พี่ได้ทำไปแล้วนะฮะ พี่แบบลองหลายๆทางแหละ ก็ เข้าได้นะฮะ หลังจากที่เราแบบติ๊กลืมพินไปนะฮะ มันก็สามารถใช้งานแอปกระเป๋าตังค์ได้ปกติ เป็นไงครับทุกคน เข้าได้นะครับผม สแกนหน้าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์อย่างไรนะครับผม ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ หากชอบก็กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยครับ กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าพี่จะมาให้ความเก็บความรู้อะไร ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน